ดูมันทำ ตกใจรถวิ่งผ่านนะครับ ก็บินมาขันอยู่บนหัวครับ ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ก็ออกมาฝึกนกเหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ส่วนนกต่อก็ยังเงียบอยู่ครับตอนนี้ ยังไม่เล่นไม่ร้องนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ หรือว่าเป็นที่อากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ เงียบมากเลยครับ ดูท่าทางเราคงจะไม่คือครับวันนี้ ลองย้ายไม้ใหม่ดูครับอาจารย์ แต่ก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนี่แหละครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ นกจะเล่นไหม แต่นกเรานกฝึกเราก็ยังเงียบอยู่ครับตอนนี้ นกป่าเข้ามาแล้วครับ เริ่มแล้วครับ แต่ไม่รู้จะเข้าใกล้กันขนาดไหนครับ เพราะว่าระยะห่างมากเลยครับเนี่ยตอนนี้ นี่นกป่าอยู่ตรงนี้ครับ ลองดูครับว่า จะเป็นยังไงครับ เอาบินเถอะไปแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ก็ไกลอยู่ครับผม เล่นแล้วครับตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับ เงียบ คือว่าไม่ได้ยินเสียงนกต่อเลยครับตอนนี้ เออนกต่อคู่แล้วครับ คู่ใส่กันแล้วครับ อืม จะเข้าไหม หรือยังไงครับ ฟ้ามันครึ้มด้วยแหละครับ ภาพก็เลยไม่ค่อยชัดครับ นกฝึกก็ยังเรียกอยู่ครับตอนนี้ครับ ลองดูครับ อยู่แถวปทุมธานีก็ ข้อดีก็ คือนกเล่นได้ตลอดปีครับ มันไม่เหมือนต่างจังหวัดเรา อย่างต่างจังหวัดเราหน้านี้ก็เริ่มเล่นยากต่อยากแล้วครับ เพราะว่านกป่าไม่ค่อยคึก แต่ถ้าอยู่ภาคกลางนี่ก็ ถ้าขยันย้ายหมายก็มีสิทธิ์นะครับ วันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่ใช่ว่านกหมานนะครับ นกเยอะ วันนี้ผมว่าก็น่าจะเอาแค่หมายหมายนี้หมายเดียวครับ เพราะว่า อากาศมันไม่ค่อยดีครับ รอดูตัวนี้นะครับ จะยังไงก็ ถ้าบินออกเมื่อไหร่ก็คือ เก็บครับ กลับบ้านครับ อ่ะค่อยว่ากันครับ ตอนนี้ก็ขยับไปฝั่งโน้นอีกแล้วครับ แต่ก็ยังอยู่ห่างเหมือนเดิม น่าจะเป็นนกรู้พะเนียดแหละครับ ส่วนนกต่อก็อยู่ในนั้นน่ะ โทรโข่งนะครับ ส่วนนกป่าก็ เกาะสายไฟเกาะห่างๆกันนะครับ ดูท่าทางแล้วเปอร์เซ็นต์คงยากครับ น่าจะเป็นนกรู้พอสมควรนะครับ หรือว่าไม่ดุเท่าไหร่ อ่ะลองดู มันจะเป็นยังไง หมาก็เริ่มเห่าแล้ว นกต่อจะดึงเขาได้ไหม ลองดูครับ เอาละมาหน้าชานนะครับ ใกล้เข้ามาหน่อยแล้วครับ เนี่ยอยู่ตรงเสาไฟครับบังๆอยู่นะ ดูท่าทางนกต่อจะทำไงเอาลองดูดิ เมื่อตะกี้เหยี่ยวบินผ่านเงียบกันหมดเลย อืม ขู่กันใหญ่เลย เป็นยังไงลองดูดิ ดูครับ ค่อยๆกระเถิบก็ทีละนิดละนิด ด้วยความขี้ระแวงของเขาอะ <laughs> ดูเลยครับ ตอนนั้นอยู่กลางเสาไฟ ตัวนี้โผล่มานิดหนึ่งนะครับ ด้วยความขี้ระแวงครับ จะเป็นยังไงครับ จะกระโดดเลยไหมหรือยังไง จ่ออยู่หน้าชานนะครับทีนี้ <laughs> ตัวนี้ถือว่าฉลาดมากเลย ระแวงมากเลยตัวนี้ ก็อย่างว่าแหละ พะเนียดวางใส่เสาไฟเนาะ ไม่เหมือนวางใส่ต้นไม้ พรางกันได้ดี อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆก็มีใบไม้งอกออกมาอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ลมก็ลมสั่นหมดแล้วเนี่ย โทรศัพท์ เอาเอาคอยดูครับ อ้าว คนไปแล้ว จะบินออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ที่ออกมาวันนี้คือไม่ใช่อื่นไกลครับ อาทิตย์ที่แล้วนกผมจับเฉลยได้สองแต้ม แล้วไม้ กลับมาจากบ้านนะทีนี้ไม่ค่อยเล่นไงครับ ผมก็เลยออกมาดูว่ามันจะขันไหมนึกว่านกผมหลบไปแล้ว เพราะว่าคลิปยะคลิปที่แล้วอ่ะ คลิปที่แล้วพะเนียดไม่ลั่นไงครับ มันเล่นกันนานจัดนะครับ โอ้ยบินหนีไปแล้ว จบข่าวครับ คนมา ฮะ ค่อยว่ากัน รออีกสักห้านาที ถ้าไม่มีอะไรก็เอาลงครับ วันนี้ก็น่าจะแห้วครับ ทำไปทำมาบินมาคันอยู่บนหัวนะครับ ตกใจคน ดูมันทำ ตกใจรถวิ่งผ่านนะครับ ก็บินมาขันอยู่บนหัวครับ เอาดูว่าจะเป็นยังไง ไปอีกไหม อืม เอาคอยดูครับ ว่ายังไง จริงๆแล้วนกก็มีอยู่หลายตัวอยู่นะครับ แต่ไม่ยอมเข้าร่วมครับ นี่เสาไฟนี้ก็มีครับ สรุปวันนี้ก็ไม่มีแต้มครับ ใส่ไปไม้เดียวครับ ก็ ก็สองไม้แหละครับ เพราะแต่อยู่ใกล้ๆกันคนละเสาไฟครับผม สรุปแล้วก็ นกฝึกทำไม่ได้ครับวันนี้ครับ เจอนกป่าเหนียวไปไม่เป็นเลยครับ นี่ครับ ย้อนแสง อากาศปิดด้วยแหละครับ วันนี้มองอะไรไม่เห็นไม่ชัดเลยครับ นี่ครับ นกฝึกผม ผมนึกว่าจะไม่เล่นแล้ว วันนี้ก็เลยเอาลองเอาออกดู ก็ยังเล่นอยู่ก็โอเค นึกว่า หลบนกป่าไปแล้ว นี่ครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยครับ เพราะว่า ช่องเพิ่งเปิดใหม่ครับ มีผู้ติดตามแค่ห้าสิบเก้าท่านเองครับ แล้วยังไงก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง เปิดใหม่ด้วยครับ เพราะว่าอุปกรณ์ก็ยังไม่พร้อม ความชัดเจนก็ยังไม่ค่อยมีครับผม เรื่องไมค์ หรือว่ากล้อง ถ้ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ